Okay. Thank you. Thank you. I want to buy the ticket.
Yes, one ticket.
Yeah, the ticket. ได้ตั๋วมาแล้วนะ หกพันหนึ่งร้อยรูปีนะครับ ประมาณหกร้อยบาท ตรงนี้มีกาแฟกินด้วย เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ลิฟต์เต็ม ผมมารอลิฟต์ตัวใหม่ ถึงแล้วนะครับ ชั้น ยี่สิบเก้า นะ ขึ้นมาชมวิวชั้น ยี่สิบเก้า นะครับ คนเต็มเลยผมดู โอ้โห ฮะ ว้าว เมืองโคลัมโบนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะ เราเดินไปต่อ ตรงกลางก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ แล้วก็จะเป็นทะเล อยู่ตรงฝั่งโน้นนะ Hi. What's your name?
놀자.
รู้จัก วิวเมืองโคลัมโบฮะ เดี๋ยวผมต้องเดินลงไปนะ
We are waiting for the other three people. Eh? For the ground floor.
Yes.
Uncle Podai.
Thank you. บอกมาแล้วนะครับ เราออกนะ ก็จะประมาณนี้ครับ จบแล้วนะครับ ขึ้นไปดูวิวในเมืองแล้วก็กลับลงมา ก็จะมีของฝากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินดูกัน เขาจะมาดักตรงทางออกประมาณนี้ครับ ของฝาก โลตัสทาวเวอร์ เก้าร้อยเก้าสิบรูปีนะครับอันเล็กตัวนี้ขนมมะพร้าวนะครับ มีรสหวานรสช็อกโกแลตนะ อันนี้จะเป็นพริกไทยดำหรือเปล่า เป็นผงกะหรี่นะ ผงบาร์บีคิว ฝั่งด้านหลังก็จะเป็น ทะเลสาบนะครับ ตรงนี้เป็นทะเลสาบกลางเมืองนะครับ จะอยู่ติดกับ ตึกโลตัสทาวเวอร์นะครับ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนว่ามีอะไรกินไหม มีน้ำส้มตรงนี้ เดี๋ยวผมซื้อน้ำส้มไปลองแล้ว How much? Three hundred. Okay. One. สามร้อยนะ Thank you. อร่อยนะครับ ไม่เปรี้ยวมาก บรรยากาศดีนะครับ เนี่ยอีกาเต็มไปหมดเลยนะครับ What do you have?
Wonder Bar, Wonder Cone.
Bar, please.
This Wonder Cone vanilla one sixty rupees, one seventy rupees, one thirty rupees, one ten rupees.
Uh,
This one,
do you have this?
no.
No.
This uh, no.
Okay.
One ten.
Okay. Uh, how much?
One hundred and ten rupees.
One hundred. Okay. Give the check. ไอติมเติมพลังก่อนนะครับ จะมีอีกานะ ผมถอยก่อนดีกว่า ผมกลัวมันขี้ใส่หัวผมอะ อยู่ใต้ต้นไม้ไม่ได้นะ ช่วงนี้คนก็เริ่มเลิกงานกันแล้วนะครับ เขาก็นั่งรถบัสกันกลับกันนะ อีกาเยอะมากนะครับแถวนี้ ก็จะเห็นวิวตึกโลตัสทาวเวอร์นะ เนี่ยครับ คนเขาเลิกงานก็ขึ้นรถบัสกัน นะครับ ขึ้นรถบัสไป ส่วนผมก็เดินเรื่อยเปื่อยนะไม่มีจุดหมายใดๆทั้งนั้น ข้ามได้แล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมีร้านหนังสืออยู่นะครับ ยาวเลยตรงเนี้ย เนี่ยครับ ที่ไทยไม่ค่อยเห็นนะครับแบบเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ อีกาเยอะนะครับแถวนี้ ผมเดินมาเจอเด็กๆเล่นบาสกันนะครับ ช่วงนี้คนก็กำลังกลับบ้านกันนะครับเลิกงานกันคน พลุกพล่านไปหมดเลย ตรงนี้เป็นซุ้มลอตเตอรี่แล้ว โซนนี้จะเป็นร้านซ่อมรถร้านแต่งรถนะ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินกลับไปทางโรงแรมแล้วนะ เดี๋ยวจะไกลไปเรื่อยแล้วจะมืดก่อนนะ ผมกลัวเขาทิ้งอะไรลงมาจังเลย ข้างในเหมือนจะร้างเลย ตึกร้างหรือเปล่าผมไม่รู้ บางห้องที่เปิดไว้มีขยะมีอะไร รถติดนะครับแถวนี้ น่าจะใกล้จุดโรงแรมที่ผมพักแล้วนะครับ เพราะว่าแถวโรงแรมจะมี ที่พักเยอะแล้วก็จะมีจุดแลนด์มาร์คเป็นชายหาดนะครับ แถวนั้นคนก็จะเยอะหน่อย นะครับเราเจอคน เต็มไปหมดเลยช่วงนี้รถก็ติดด้วย เดี๋ยวผมต้องข้ามมาเลย คนเลิกงานเยอะนะ เล่นกีฬากันนะ เขาน่าจะตีเบสบอลนะ ถ้าที่ไทยก็จะเตะบอลเตะตะกร้อกันนะส่วนใหญ่ เคยเขาตีเบสบอล ไฮ เออ เรียบร้อยครับ เขาตีออกมาถนนเลย โอ้โหตีแรงเกิน ดูครับเล่นเบสบอลกันนะครับ ใช้คนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอ่อตีเสร็จก็วิ่งไปย่างลูกกันนะ ไฮ มีร้านพิซซ่าฮัทด้วยนะครับตรงนี้ พิซซ่าฮัทนะ อีกประมาณ กิโลครึ่งนะครับ ผมจะถึงโรงแรม ฝั่งโน้นจะมี เค เอฟ ซี นะครับ เข้ามาในห้างนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาสบู่แล้วก็ยาสระผมนะผมลืมซื้อมาจากไทย ราณี ยี่ห้อของทางศรีลังกาเขานะครับ ก็จะมีรีสอร์ทนะครับ ที่จะมีในไทยที่เราเคยเห็นกัน มียี่ห้อแชมเปี้ยนด้วยนะ แต่ผมอยากได้แบบเป็นครีมอาบน้ำอะครับผม ใช้ง่ายกว่า มีลักซ์นะ ผมน่าจะเอาเดสตอร์เนี่ยแหละครับ ตรงนี้จะเป็นอาหาร หมาอาหารแมวนะครับ ก็คล้ายๆไทยนะ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกน้ำยา ล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจานครับ พวกน้ำผลไม้ก็มีนะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำอัดลมนะครับ แฟนต้านะ ส่วนนี้จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ รสไก่อะครับ ไก่เผ็ด ราคาก็ประมาณนี้ ทางคิวส์นะครับ นะครับ ราคา Hi. Hello.
คุณตาขายลอตเตอรี่ Hi ลอตเตอรี่อ๋อ Thank you. ขายลอตเตอรี่กันเยอะนะครับแถวนี้
Eh?
ร้านขายผลไม้ ที่นี่ก็จะมีสองชนชาตินะครับที่เป็นหลักๆของประเทศนี้ก็จะมีชาวสิงหลนะครับชาวสิงหลแล้วก็มีชาวทมิฬนะครับ สองชนชาติที่อยู่ในประเทศนี้ ภาษาราชการก็ใช้เป็นภาษาสิงหลนะครับ ผมเดินมาห้าหกโลนะครับรอบๆเมืองแถวนี้ แล้วก็สุดท้ายมาถึง โรงแรมสักทีนะ ข้างหน้าก็จะเป็นชายหาดนะครับเนี่ย โรงแรมผมคือตรงนี้นะ คนก็เริ่มมาชายหาดกันแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีแดดแล้วแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินนะ เนี่ยครับโรงแรมผม ข้ามถนนไป เดี๋ยวผมขอถ่ายวิวหน่อยแล้วกันแล้วก็จะขึ้นไปโรงแรมนะ พระอาทิตย์ตกดินพอดีนะเรามาถึง เดี๋ยวผมขอไปถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะ ผมเดินมาถึงพอดีเลย น่าจะอีกไม่กี่นาทีมันก็จะหายไปแล้ว เดินมาห้าหกโลเนี่ย ดูนะครับ พระอาทิตย์ตกพอดีนะ ตรงเนี้ย